เช้านี้รีวิวซิ่นเข็นทอมือแท้จากจังหวัดสุโขทัยเชิงลายน้ำอ่างสีแดงผืนนี้สวยสุภาพหรูและดูแพงมากๆค่ะครูรินสวัสดีค่ะ มารีวิวกันอีกแล้วนะคะสำหรับซิ่นเข็นจากทอมือแท้จากจังหวัดสุโขทัยข้อดีของซิ่นเข็นก็คือมีการนำด้ายสองเส้นมาปั่นซ้ายขวาซ้ายขวาก่อนนำมาทอ เมื่อทอจากด้ายเกลียวดังนั้นซิ่นก็จะมีความสวยคงทนมากแล้วก็ผืนนี้นะคะเป็นสีเทาริ้วสีแดงจึงเลือกใช้หัวซิ่นสีแดงแล้วก็ เพื่อให้เป็นความแตกต่างที่ลงตัวค่ะทำให้มองแล้วแดงกับเทาไปด้วยกันได้ไม่ขัดหูขัดตานะคะนี่คือเนื้อผ้าใกล้ๆนะคะลวดลายที่เห็นเป็นลวดลายคล้ายหางกระรอกเกิดจากการเข็นด้ายค่ะมาดูบริเวณเชิงค่ะเชิงลายน้ำอ่างตามอัตลักษณ์ของจังหวัดสุโขทัยเป็นการทอแบบยกนะคะใช้สีแดงเรียบๆอย่างนี้เลยค่ะซึ่งเวลาสวมใส่แล้วน่ามองมากๆครินนำมาพันกับหุ่นให้คุณได้เห็นกันว่าลักษณะของซิ่นภาพรวมๆแล้วเป็นแบบนี้นะคะนี่คือบริเวณที่เย็บต่อซิ่นนะคะเห็นไหมคะพยายามให้แม้แต่ริ้วรอยเล็กๆนะคะชนกันเพื่อให้คุณได้ผ้าที่งามที่สุดสำหรับท่านใดที่นุ่งซิ่นเป็นนะคะนำไปนุ่งได้เลยสำหรับท่านใดที่ต้องการตัดสำเร็จแกะบริเวณที่ครูรินให้แล้วก็ตัดสำเร็จรูปได้สวยสง่างามจริงๆค่ะในราคา 1,800 บาทถ้วนภายในเราบุผ้ากาวให้แล้วโดยเลือกใช้ผ้ากาวที่มีความหนาไม่มากนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อบุผ้ากาวแล้วยังคงสวมใส่ผ้าเนื้อไม่แข็งแล้วก็สัมผัสนุ่มนวลสบายตัวค่ะเป็นผ้าฝ้ายที่ดูแลง่ายซักง่ายโดยใช้น้ำยาทั่วไปค่ะแล้วก็ สีไม่ตกนะคะแขวนไว้แล้วไม่ซีดนี่คือข้อดีของผ้าทอมือแท้จากจังหวัดสุโขทัยค่ะอยากให้คุณลองเปิดใจรับผ้าสุโขทัยไปสัมผัสดูแล้วหลายคนค่ะหลงรักค่ะความพิเศษของซิ่นผืนนี้บริเวณชายอะค่ะเป็นริ้วสีเหลืองเขาเรียกว่าซิ่นเล็บเหลืองนะคะซึ่งเป็นการทอแบบโบราณแล้วก็ดั้งเดิมสนใจนะคะทักถามถ่ายครูรินได้ในหลากหลายช่องทางกดคำอธิบายใน YouTube ครูรินส่งลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว กดลิงก์เพิ่มเพื่อนเข้ามาได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ